สวัสดีครับ นี่เราก็มาขอ เอ่อเจ้าปลวกจาก พระแม่ธรณีนะครับ เอาเจ้าปลวกไปทำจุลินทรีย์ครับ เพื่อไปใช้ กับพืชกับต้นไม้นะครับ จุลินทรีย์จากปลวก ขุดเท่าที่จำเป็นนะครับ ขุดเอาแค่จาวนะครับ เราจะไม่ทำลาย โพนทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ เราจะขุดเอาแค่จาวของปลวกนะครับ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆสมองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเชื้อในการเพาะเห็ด เห็ดโคนนะครับ เราจะสังเกตว่าเห็ดโคนที่โผล่ขึ้นมาจาก ดินนั้นเบื้องล่างนั้นจะเป็นปลวกนะครับ เอ้ยขออภัยนะครับ เห็ดปลวกนะครับ ไม่ใช่เห็ดโคน เห็ดปลวกนะครับ เห็ดปลวกที่เราเก็บกิน ประจำนั้น ถ้าเจอตรงไหนครับ ด้านล่างก็จะมีปลวกนะครับ ไม่ชอบนะ นี่เราจะเราเช้าไม่ใช่เช้าไม่ใช่ไม่ใช่ครับเช้าอยู่ไหนครับ ผมมีวิธีการสร้างแบบ เรามาดูว่าอยู่ไหนของปลวกอ่าอย่างเงี้ย ระวังโดนทูบ สรุปแล้วไม่เจอครับ นี่ครับ ยังไม่เจอเจ้าปลวกนะครับ ยังไม่เจอนะครับ นี่เป็นรังครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปขุดอีกจอมปลวกหลุมหนึ่งนะครับ เราก็จะมาเล่นจอมปลวกนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เรา ยังไม่เจอจอมปลวกครับ เราก็จะมาเอาจอมปลวกใหญ่เนี่ยครับ ก็จะมีร่องรอย ที่โดนรถเกรดมารอบหนึ่งนะครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหครับนี่ครับเราจะเจอจาวปลวกแล้วครับของแท้ครับนี่ให้ดูนะครับนี่ครับ นี่เราจะสังเกตว่าสังเกตว่าจะมีเชื้อราครับเชื้อราสีขาวๆนะครับ เนี่ยครับเชื้อราที่อยู่ในจาวปลวกครับ แล้วก็นี่นะครับ เราเห็นเป็นลางๆแล้วครับ มีเสียไหม จะไปหาคู่มาใส่ นี่ครับเราก็ได้มานิดนึงแล้วครับ แล้วเราก็จะแซะนะครับ นี่ครับ เราต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าไม่ให้ จาวปลวกนั้นได้แตกนะครับ แต่ที่จริงก็ต้องเอาไปบดอัดเหมือนเดิมนะครับต้องไป ทำให้มันละเอียดเหมือนเดิมครับแต่ว่าเราอยากเห็นในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยนะครับ นั่นครับเยอะมากครับ ขุดจากข้างล่าง กระเทาะจากข้างล่าง ซูมตรงไหนวะ เนี่ยนะครับ จอมปลวกที่เขาจะอยู่ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นั้นไม่มีนะครับ เนี่ยนะครับโชว์นะครับ นี่ครับจะเป็นเชื้อรานะครับนี่ครับเชื้อรารอบๆนะครับจะเป็นเชื้อราตัวนี้แหละครับที่เราจะเอาไปหมักแล้วก็ขยาย จุลินทรีย์นะครับเพื่อนำไปใช้ มาแล้วครับโอ้โหนี่ครับโชว์นะครับโชว์นะครับนี่ครับนี่ครับ อีกสักนิดหนึ่งก็จะเป็นเชื้อราไตรโคโดมานะครับสีเขียวตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นสี เอ่อสีสีน้ำตาลนะครับคล้ายๆสมองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่า เราไม่อยากจะตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกนะครับเดี๋ยวนำไปต่อกันให้หมดนะครับ เนี่ยนะครับ เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วเชื้อราครับเชื้อรา นี่ครับ นี่ครับโอ้โห เชื้อราครับนี่ครับเชื้อรา จาวปลวกครับ จอมปลวกเอ่อ รังนี้ครับน่าจะมีแต่จาวปลวกเยอะมากครับนี่เพิ่งขุดได้แค่ ขุดได้นิดเดียวนะครับสังเกตดู เพิ่งขุดได้นิดเดียว เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับจอมปลวก ตรงนี้นะครับนี่ครับเจออีกแล้วครับเจออีกแล้วนี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการขุดนะครับ โอ้โหครับนึกว่าจะใหญ่ครับเล็กนิดเดียวนะ <laughs> นี่นะครับ ก็เราจะพยายามไม่ขุดทั้งหมดทั้งจอมปลวกตัวนี้ครับเราก็จะเก็บไว้ใช้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เราจะขุดเอาเฉพาะที่เราจำเป็นนะครับ ก็จะเก็บไว้ให้เขาสร้างรังขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็สร้าง จาวปลวกขึ้นมาใหม่นะครับ ปลวกนั้นภาษาสุรินทร์เรียกว่ากะนีรครับกะนีร กะนีรนะครับกะนีร ส่วนคำว่าจาวนั้น ถ้าเปรียบเทียบกับมะพร้าวเขาก็จะเรียกว่า กระปีงครับกระปีง เป็นส่วนที่ อร่อยที่สุดของมะพร้าวครับเขาเรียกจาวมะพร้าวครับ ส่วนปลวกก็เรียกจาวปลวกครับก็น่าจะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดและก็สำคัญที่สุดของปลวกมั้งครับ เขาถึงเรียกจาวปลวกครับน่านโดนกัดอีกแล้วครับโอ้โหไวมาก ถ้ามีปีกบินคงจะโดนกัดตลอดนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห นี่ครับเชื้อรา เชื้อราที่อยู่ในนี้ครับก็จะมีเยอะครับหลายๆสายพันธุ์นะครับน่าจะประมาณ สามสี่ สายพันธุ์นะครับ จะเป็นเชื้อราดีทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัมแล้วนะครับ นี่ครับ พื้นที่ในการขุดก็นิดเดียวนะครับ ขุดแค่นี้นะครับ ประมาณเอ่อถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนบรรยายก็เป็นมือใหม่นะครับยังไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องจาวปลวกเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่านที่เชี่ยวชาญแล้วก็ รู้เรื่องจาวปลวกนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ทุกอย่างย่อมมีการเรียนรู้นะครับ นี่คือโดนกัดไปแล้วครับ ดุนะครับดุดุยิ่งกว่ามดแดงครับ นี่ครับได้แล้วเจ้าปลวกนี่ครับ นี่ครับส่วนที่เป็นเชื้อรานะครับ ข้างในนี้เขาบอกว่าก็จะมีส่วนผสมของน้ำลายปลวกแล้วก็สารต่างๆที่มีประโยชน์แก่พืชนะครับ แบบเข้มข้นเลยนะครับเราต้องนำไปหมักแล้วก็ขยายจุลินทรีย์ครับแล้วก็นำไปใช้ กับต้นไม้นะครับ โหอลังการมากนะครับนี่ครับ โดนกัดแล้วครับโอ้โห เยอะมากครับ ฝนจะตกอีกแล้วแม่ง อันนี้ครับโดนกัดนะครับโดนปลวกกัดนะครับ เนี่ยใครว่าปลวกกัดครับ ตรงนี้ เนี่ยปลวกปลวกกัดเป็นครับ จอมปลวกตรงนี้ค่อนข้างที่จะมี จอมปลวกเยอะนี่ครับเยอะมาก เราก็ขุดเอาประมาณเท่านี้ครับแล้วเราก็จะไว้ให้เขาสร้างจอมปลวกขึ้นมาเพิ่มเพื่อเราได้ใช้ตลอดใครที่สนใจจอมปลวกติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรมีใต้คลิปครับอยู่ฝั่งรายละเอียดด้านล่างคลิปครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากครับสำหรับท่านที่ห่างไกล บริเวณที่มีจอมปลวกนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีจอมปลวกก็ท่านลองไปขุดดูนะครับ ทำขันห้าจุดธูปเทียนแล้วก็ไปขอ พระแม่ธรณีครับ บอกว่าเราจะนำจอมปลวกมา ทำประโยชน์ใน ด้านการเกษตรการกสิกรรมนะครับ แล้วก็ขุดไปเลยนะครับตามวิถีโบราณที่เขา ทำทำกันมานะครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา จาวปลวกนี้นะครับไป ไปบดนะฮะให้ละเอียดแล้วก็ ทำการหมักนะครับ ส่วนการหมักเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ